ท่านนะครับบอยครับทีมงานฟอร์ดปันไปนะครับบอยอยู่ที่ Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะครับวันนี้นะครับรถที่บอยจะนำมารีวิวให้ลูกค้าให้ดูก็คือตัว Everest นะครับตัวเริ่มต้นตัวหรือว่าตัวเทนนั่นเองนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่ว่า ตัวที่บอยจะนำมารีวิวเป็นสีขาวมุกนะครับราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้นะครับถ้าลูกค้ากำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งนะครับ อยากได้เทคโนโลยีเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับแรงบิดที่ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเนี่ย บอยขอแนะนำเป็นตัวนี้ครับ Everest เจ็ดที่นั่งคันนี้นะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวบอยพาไปชมออปชันของรถแล้วก็ตัวของ การแต่งของบอยนะครับว่า จะคุ้มค่าคุ้มราคาหรือว่า เหมาะกับการลงทุนไหมนะครับเดี๋ยวบอยพาไปชมนะครับ ครับผมและนี่คือรถ Ford Everest นะครับเครื่อง สองจุดศูนย์ ที่บอยแจ้งไปนะครับก็คือตัวเทนนะครับตัวนี้นะครับที่บอยติดตั้งเพิ่มไปนะครับ ถ้าลูกค้าดูจากด้านหน้าเนี่ยบอยก็จะเปลี่ยนกระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้า เป็นม้ามัสแตงนะครับมีไฟล้อมรอบนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นสีขาวมุกนะครับแล้วก็ตัวของอะคริลิกบนฝากระโปรงนั้นนะครับจะมาจากโรงงานนะครับเป็นสีโครเมียมนะครับแล้วก็ตัวมุกนะครับก็จะเหลือบๆขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ด้านล่างนะครับชุดกันชนหน้านะครับบอยใส่ชุดแต่งของวิกเตอร์เข้าไปนะครับเป็นตัวครอบชุดกันชนหน้าทั้งหมดนะครับตัวกันชนนะครับก็ทำสีดำตรงกลางนะครับแล้วก็ตัดขอบด้วยสีเงินนะครับผม แล้วก็ตัวไฟหน้านะครับ ตัวนี้นะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมแล้วก็ใส่ตัวครอบ ไฟหน้าให้นะครับ ตัวล้ออ่าตัวตัวล้อนะครับตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าปกติแล้วนะครับจะเป็นล้อขอบสิบแปดนะครับแต่ว่าบอยทำการเปลี่ยนล้อให้ลูกค้านะครับเป็นล้อยี่สิบนะครับเป็นตัวล้อของตัวท็อปนะครับก็ขนาดก็สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบนะครับ เอาล้อตัวท็อปมาใส่ให้นะครับแล้วก็ตัว แก้มข้างนะครับ ตัวที่เป็นชิ้นชิ้นแนบเนี่ยนะครับตัวนี้ก็มาจากชุดวิกเตอร์อยู่แล้วนะครับสามนิ้วนะครับผม <coughs> ตัวของด้านข้างนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของแก้มข้างนะครับกระจกมองข้างหรือว่าจะเป็นตัวของมือเปิดนะครับตัวนี้นะครับ บอยทำการครอบนะครับสีดำด้านให้นะครับ แล้วก็พร้อมกับเบ้า กันรอยนะครับตรงมือเปิดครับจะเป็นตัวนี้นะครับเบ้ากันรอย จะใส่ไว้ให้นะครับกันรอยเวลาเราเปิดเปิดปิดประตูนะฮะ ฟิล์มนะครับติดตั้งให้ครับความเข้มสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพร้อมกันสาดนะครับแล้วตัวนี้บอยรับหลังคาครึ่งคันให้ด้วยนะครับเป็นสีดำด้านนะครับ ตัวนี้นะครับจะไม่มีสลูปนะครับร้านสองเก้าเก้านะครับหรือร้านสามศูนย์เก้าเนี่ยจะไม่มีสลูปนะครับ แล้วก็ ตัวฝาท้ายนะครับบอย ตัวตัวฝาถังน้ำมันนะครับ ติดกันรอยให้นะครับ แล้วก็ตัวในส่วนของด้านท้ายนะครับ ปกติแล้วเนี่ยตัว Everest ตัวล้านสองเก้าเก้าเนี่ย ตัวไฟท้ายเขานะครับ จะเป็นหลอดธรรมดานะครับ ไม่ใช่ แอล อี ดี นะครับ แต่ตอนนี้ บอยเปลี่ยนให้ทั้งชุดเลยนะครับ เป็นชุด ไฟ แอล อี ดี นะครับ โคมแดงนะครับ ก็เวลาเปิดก็หรือว่าเหยียบเบรกเนี่ยจะเป็นจะเป็น แอล อี ดี นะครับผม พร้อมกับตัวของค่าท้ายนะครับ ที่เวลาเหยียบเบรกจะเป็นสีแดงแล้วก็เวลาถอยหลังครับเป็นสีขาวนะครับ ตัวนี้จะไม่แยงตานะครับ ไม่ได้ติดตั้งติดตลอดเวลานะครับ ตัวชุดด้านล่างนะครับ เป็นตัวสเกิร์ตวิกเตอร์เหมือนกันนะครับ ตัวชุดสเกิร์ตวิกเตอร์ตัวนี้ก็ทำสีเหมือนกับชุดข้างหน้านะครับ คือตรงกลางจะเป็นสีดำแล้วก็ตัดขอบด้วยสีเงินนะครับ ตัว ท่อนะครับเป็นท่อที่เห็นอยู่เนี่ยสี่ตัวนี้จะเป็นท่อหลอกนะครับผม ทำให้ดูรถมีความสปอร์ตขึ้นครับ สวยงามขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวของประตูหลังนะครับ ประตูคนนั่งหลังบอยติดสติ๊กเกอร์นะครับคำว่าสปอร์ตเพิ่มเข้าไปนะครับ แต่บอยพามาชมด้านในนะครับ ด้านในที่บอกนะครับรถเจ็ดที่นั่งนะครับถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ก็ น่าลงทุนนะครับ ไม่ได้เน้นเทคโนโลยีที่มากมายนะครับ แต่ว่าเน้นความเป็นอเนกประสงค์นะครับ ตัวนี้สำหรับตัว ล้านสองเก้าเก้านะครับ กุญแจก็เป็นกุญแจ push start นะครับผมเบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับ แต่ตัวนี้ไม่เป็นไฟฟ้านะ นะครับ ไม่ได้เป็นไฟฟ้าแล้วก็ ตัวของพวงมาลัยนะครับ ก็มี multifunction พวงมาลัยให้ แต่ไม่มี cruise control นะครับ ตัวคอนโซลไม่ได้หุ้มหนังนะครับ แต่ว่าจะมีระบบ โทรออกฉุกเฉินให้ในกรณีที่รถเกิดอุบัติเหตุนะครับ ระบบระบบป้องกันการพลิกคว่ำนะครับ มีให้นะครับ ระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับ มีให้นะครับแอร์อัตโนมัติ นะครับกุญแจ push start ที่บอยแจ้งไปนะครับ เกียร์สิบ speed นะครับ สามารถเล่นแบบ manual ได้นะครับ ตัวนี้ ข้างในก็จะเป็นโทนเทานะครับดำตัดเทานะครับ สวยงามนะครับ ก็สำหรับลูกค้านะครับท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับตัว Everest นะครับ อยากถามโปรโมชั่นหรืออยากแต่งแบบไหนนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาหาบอยได้นะครับ เบอร์บอยก็ ศูนย์ แปด หก นะครับ สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปด นะครับ หรือ ไอ ดี ไลน์ นะครับ sirimongkol นะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ติดตามบอยอยู่นะครับ ฝากแชร์เพื่อนๆด้วยนะครับ ที่กำลังสนใจฟอร์ดนะครับ หรือว่าลูกค้าที่ ชมอยู่แต่ยังไม่ตัดสินใจนะครับ ก็ลองโทรปรึกษาบอยได้นะครับ แล้วก็กดฝากกด subscribe ด้วยครับ สำหรับวันนี้นะครับบอยขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ